ก็สวัสดีนะคะ วันนี้จะลอง พาเพื่อนๆมาผสมดินปลูกแคคตัสนะคะ ก็คือเป็นสูตรของที่บ้านเองนะคะ ก็คือง่ายๆ ไม่มีอะไรมากนะคะ ที่ผสมใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นดิน ผสมใบก้ามปูนะคะ ก็จะเป็นดินเนี่ยถุงละ10 บาทเนี่ยค่ะ ก็เอามาร่อนดินออกนะคะ ก็จะเป็นดินแบบนี้เนาะ เป็นดินผสมใบก้ามปูนะคะ ก็คือเอาดินของเขามา แล้วก็มีเพอร์ไลท์ นะคะ ก็ดิน หินภูเขาไฟ นะคะ ก็จะเป็นอันเล็กเนาะ ก็สตาร์เกิลจีผสมไปด้วย แล้วก็ ใส่กันลาไปนิดนึงเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนหินฟองน้ำหรือว่าหินอะไรตอนที่ไปซื้อเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ซื้อเป็นแบบเศษๆมา เขาบอกว่ามันจะมีแร่ธาตุอะให้ต้นไม้เยอะ ก็เลยซื้อมาผสมด้วยเนาะ อันนี้ก็ลองเป็นสูตร ที่บ้านเอง ก็คือผสมไป ให้เขา ผสมอะไรก็ได้อะให้มันมีสารอาหาร เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะผสมแค่ให้ดูก่อนแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าที่จะผสมก็คือจะผสมหมดไอ้นี่เลยเนาะ อันนี้เราจะมาผสม ให้ดูก่อนหน่อยหนึ่งเนาะว่าจะผสมยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็คลุกผสมให้เข้ากันทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดที่ใส่ลงไปเนาะ นี่เห็นไหมคะ เหมือนที่เขาขาย กันหรือยังเอ่ย นี่ อันนี้ก็จะเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ นี่เนาะ ก็ไม่ยากค่ะ มีแค่นี้ส่วนผสมของที่บ้าน นะคะ มันก็จะร่วนนิดนึงเนาะ เพราะว่าแคคตัสมันชอบโป่งๆนะคะ เราก็จะผสมไปไม่ให้มันระบายน้ำได้ดีนะคะนี่ โอเคค่ะ เรียบร้อยวันนี้